ท่ามกลางสถานการณ์การเมืองที่ครุกรุ่น และปัญหารอบด้านที่ท้าทาย ดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์โพสต์ Facebook ส่วนตัว ให้ความรู้และแนวทางการแก้ปัญหาเชิงระบบไว้อย่างน่าสนใจ โดยระบุว่าประเทศไทยกำลังติดเชื้อไวรัสโกงกินทั้งระบบอย่างรุนแรง ถ้าไม่รักษาแบบถอนรากถอนโคนตั้งแต่วันนี้ เราอาจไม่มีรัฐที่เป็นของประชาชนเหลืออีกต่อไป ดร.สุวิทย์อธิบายว่าประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้สะดุดเพราะคนไม่เก่ง แต่เพราะทั้งประเทศกำลังถูกไวรัสชนิดหนึ่ง กัดกินจากข้างในไวรัสโกงกินทั้งระบบ สแกมไวรัส ที่ลามผ่านนักการเมือง ราชการท้องถิ่น ตำรวจ ที่ดิน จนถึงนโยบายระดับชาติ นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว คือสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยเหมือนป่วยเรื้อรัง เศรษฐกิจโตช้า สังคมขัดแย้ง กฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์ คุณธรรมจริยธรรมเสื่อมทราม คนดีถอย คนโกงโต และทั้งหมดเริ่มต้นจากโครงสร้างรัฐเสื่อม ไวรัสโกงกินมีสามสายพันธุ์ที่ลามทั้งประเทศ หนึ่ง รัฐซ้อนรัฐ รัฐลับลวง Deep Scam State เป็นเหมือนเครือข่ายอีกชั้นที่คุมรัฐจริง ทำงานหลังฉาก กำหนดการแต่งตั้ง การโยกย้าย การจัดซื้อ การอนุญาตประชาชนไม่เห็น แต่ทุกคนรู้ว่ามันมีอยู่จริง ตัวอย่างที่คนไทยเห็นชัด คือการซื้อขายตำแหน่งในตำรวจ ส่วยบนถนน ส่วยรถบรรทุก บ่อน ยา แรงงานต่างด้าวที่อยู่ภายใต้เจ้าของพื้นที่จริง นี่คือรัฐเงาที่ทรงพลังยิ่งกว่ารัฐจริงเสียอีก สอง การเมืองเทา ทุนเทา ข้าราชการเทา ซึ่งไม่ใช่โกงแบบตรงๆ แต่เป็นการบิดระบบไปเรื่อยๆ จนผิดธรรมชาติ เช่น ใช้งบลับ งบแฝง เปิดช่องกฎหมายให้พวกพ้อง นายทุนผู้สนับสนุนได้ผลประโยชน์คืน ระบบราชการบางส่วนทำงานตอบแทนเส้นสายมากกว่าประชาชน นี่คือการทำให้กติกาถูกออกแบบเพื่อคนบางกลุ่ม ที่ประชาชนไม่ได้อยู่ในสมการเลย สาม การยึดรัฐ State Capture ขั้นสุดของการเสื่อม เมื่อกฎหมาย นโยบาย งบประมาณ การแต่งตั้ง ถูกควบคุม สั่งการโดยคนกลุ่มเล็กๆ รัฐไม่ใช่ของประชาชนอีกต่อไป แต่เป็นของเครือข่ายผลประโยชน์ นี่คือโรคที่หนักที่สุด และคือเหตุผลว่าทำไมประเทศไทยเหมือนเดินวนกลับที่เดิมไม่หยุด เชื้อโกงกินทำลายรากของประเทศ สามจุดพร้อมกัน ทำลายฐานรากคุณธรรมของบ้านเมือง คนดีทำงานยากขึ้น คนโกงโตเร็วขึ้น คนรุ่นใหม่เห็นภาพแล้วท้อ นี่คือการทำลายรากของประเทศแบบลึกที่สุด ทำลายศักยภาพรัฐ รัฐทำงานช้าลง อ่อนแรงลง เพราะระบบถูกล็อกด้วยอำนาจแฝง ทำลายระบบบริหารประเทศ ทำให้กฎหมายกลายเป็นเครื่องมือ อยากเอาผิดใครก็เอา อยากนิ่งก็เงียบ จนคนหมดศรัทธาในรัฐ นี่คือภัยเงียบที่ทำลายประเทศจากข้างในไม่ใช่จากภายนอก ทำไมการเมืองแบบเดิมยิ่งทำให้เชื้อร้ายโตเร็วขึ้น เพราะการเมืองไทยยังเป็นการเมืองแย่งอำนาจ Power Politics ไม่ใช่การเมืองแก้โครงสร้างประเทศ Statecraft Politics พรรคแข่งกันว่าใครดัง ใครด่า ใครแจก แต่ไม่มีใครกล้าชน รากของปัญหา เพราะไปแตะแล้วกระทบเจ้าของผลประโยชน์ ผลคือไวรัสโกงกินยิ่งแข็งแรง ประเทศไทยต้องเปลี่ยนโมเดลรัฐ ไม่ใช่เปลี่ยนนักการเมือง นี่คือเหตุผลว่าทำไมประเทศไทยต้องเดินสู่การเมืองที่ออกแบบอนาคตประเทศ Statecraft Politics ไม่ใช่การเมืองแย่งเก้าอี้ Statecraft Politics ต้องทำสามอย่างให้ได้ หนึ่ง หรือกติกาที่เปิดช่องโกง โปร่งใสทั้งงบประมาณ การจัดซื้อ การแต่งตั้ง สอง ทำให้ข้าราชการซื่อสัตย์และเก่งขึ้น โยกย้ายตามผลงานไม่ใช่เงินใต้โต๊ะ สาม ทำให้รัฐเป็นของประชาชนจริงๆ เปิดข้อมูล เปิดสถิติ เปิดการตัดสินใจแบบเรียลไทม์ นี่คือยาแรงที่รักษาโรคนี้ได้ไม่ใช่การเมืองแบบเดิม แนวทางถอนรากถอนโคนแบบที่ทำได้จริง ไม่ใช่แค่สโลแกน คือประเทศไทยต้องทำหกเรื่องนี้พร้อมกัน หนึ่ง เปิดข้อมูลรัฐทุกบาททุกสตางค์ Open Government Full Version เหมือนเกาหลี เอสโตเนีย หยุดการซ่อนงบ สอง ห้ามใช้เงินทุนเทาในพรรคการเมือง เปิดรายชื่อผู้บริจาคแบบวันต่อวัน สาม ปฏิรูประบบแต่งตั้งโยกย้ายในตำรวจ ท้องถิ่น ที่ดิน สาม จุดนี้ หัวใจวงจรผลประโยชน์เทา สี่ ตั้งทีมปราบโกงอิสระแบบอังกฤษ Delivery Anti-Corruption Task Force ทำงานเร็ว ตรง ไม่ติดระบบราชการแบบเดิม ห้า แยกอำนาจกรม กระทรวงที่ทับซ้อนจนเกิดช่องผลประโยชน์ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับบ่อน แรงงานต่างด้าว ขนส่ง ที่ดิน และ หก ตั้งองค์กรยุทธศาสตร์ชาติถาวร Strategic Council ไม่ขึ้นกับรัฐบาลใด คอยกันไม่ให้ประเทศถูกยึดอีก หัวใจของบทความทั้งหมด ประชาชนต้องเปลี่ยนคำถาม จากพรรคไหนให้เยอะที่สุด ไปเป็นพรรคไหนล้างระบบโกงได้จริง ถามแบบนี้ หนึ่ง พรรคไหนกล้าชนทุนเทา สอง พรรคไหนกล้าปฏิรูปตำรวจจริง สาม พรรคไหนเปิดข้อมูลแบบโปร่งใสจริง สี่ พรรคไหนเปลี่ยนการเมืองแย่งอำนาจเป็นการเมืองสร้างประเทศ ห้า พรรคไหนปกป้องผลประโยชน์ประชาชน ไม่ใช่ผลประโยชน์พวก นี่คือคำถามที่กำหนดอนาคตประเทศทั้งชาติ บทสรุป ประเทศไทยต้องรักษาโรคที่ต้นเหตุ ไม่ใช่แก้ไขตามอาการ ไวรัสโกงกินไม่ใช่แค่ปัญหาเศรษฐกิจ แต่เป็นโรคที่กำลังกัดกินหัวใจของรัฐไทย ถ้าเราไม่เริ่มรักษาตอนนี้ รัฐไทยอาจถูกยึดโดยระบบสีเทาแบบสมบูรณ์ จนคนรุ่นหลังไม่มีรัฐของประชาชนเหลือให้สู้ นี่คือการต่อสู้เพื่อบ้านเมือง ไม่ใช่การเมืองฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่ง นี่คือการเลือกตั้งที่ต้องป้องกันอนาคต ไม่ใช่แก้ปัญหาปัจจุบัน นี่คือเวลาที่ประชาชนต้องลุกขึ้นถามคำถามที่ถูกต้อง การเลือกตั้งที่ใกล้จะมาถึง จะไม่ใช่การแข่งขันระหว่างสีพรรคอีกต่อไป แต่จะเป็นสงครามครั้งใหญ่ระหว่างพรรคเทากับพรรคไม่เทา เป็นสงครามที่มีความเป็นความตายของประเทศเป็นเดิมพัน ประเทศไทยจะรอดหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักการเมือง แต่ขึ้นอยู่กับว่าประชาชนจะเลือกรัฐที่เป็นของประชาชน หรือรัฐที่ถูกยึดโดยผลประโยชน์สีเทา